ใครครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมบอกถึงครับสิ่งที่จะมาครับหลังเกมอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน 3.2.0 เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on.
Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Give me something to hold on to, to hold on to.